สวัสดีค่ะ <laughs> เฒ่าสองเฒ่า เฒ่าสองเฒ่าบังเล่าเห็นกันมาพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันยูนเขาเจ้าจัดงานจัดยูนเนาะพี่น้องเนาะต้นคริสต์มาสต้นนี่เขาเจ้าอยู่ในผลสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ สิพาพี่พาน้องมาชม มาเบิ่งมาเที่ยวก่อนสิเข้างานค่ะพี่น้องแวะมาเอาบรรยากาศจักน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เฒ่าสองเฒ่าบังเล่าเห็นกันก็มาพ้อกันคือเก่าล่ะสวัสดีครับแซ่บนะหั่นนะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้น่ะมือหนึ่งค่ะจกถุงพี่น้องมันหนาวเอาออกบ่ได้ว่าซั่นค่ะมันอุ่นเหรอ
ครับครับ หนาว Titta, titta alla, alla olika.
ค่ะพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ เอาสิพาเบิ่งทางด้านทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแต่หน้าย่าจ๋ากับหน้าป้าปาหลายก็เบื่อเซ็งเนาะพี่น้องเอากลับไปเบิ่งทางนั้นกัน แล้วค่ะพี่น้อง เขาเจ้าจัดดอกไม้งามสวยงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาสิพาไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้า จัดนิทรรศการส้มมัดค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสวยงามด้วยดอกไม้จัดเทศกาลยูนค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าจัดเทศกาลค่ะพี่น้องเทศกาล ยูน นกเพนกวินค่ะพี่น้องสัญลักษณ์นกเพนกวินค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องน่ารักนกเพนกวินเพิ่นอยู่เพิ่นสู้กับความหนาวได้เนาะเพิ่นสู้กับความหนาวหนาวได้เพิ่นก็มานี่เพิ่นเพิ่งเอานกเพนกวินมาเป็นสัญลักษณ์ค่ะพี่น้องค่ะมีหิมะสิตกฝนสิลงมีหมีแพนด้ามีทุกอย่างเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นป่าไม้เสนอไว้พี่น้องค่ะแล้วก็มีพวกสัตว์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาคือเป็นเทศกาลของยูนเขาค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นสถานที่ ยุ่นคลับค่ะพี่น้องทัศทัศนศึกษา อันนี้ตรงกลางใจเมืองของแฟมมานค่ะพี่น้องค่ะของเมืองโกเทนเบิร์กค่ะพี่น้อง นี่เป็นสถานที่ นี่บ่ละ ซิตาตาคุดวะตาคุดไว้สกลิง เดซิตาตาคุดแล้วบ่ละดมวิสา
Nej, bara barn.
อืม
Alla barn ska komma och hälsa på
เออ นี่ นี่เพิ่นกระจัดบ่อไว้ให้อัน เซนตาคอสอะไร เซนตาคอสซิตา
Va?
เดเซนตาคอสซิตาไอ้ผู้เฒ่าอะไรฮะ
Nej.
lämna mat barn eller?
Jag vet inte. Nej.
Jo, Santa Claus kommer sitta. Röd tröja.
Jag ska sitta.
Santa Claus kommer sitta, det alla barn komma, de ska lämna
Ja, tom, ja, tomte, tomte.
tomten. โอ้ผู้บรรยายก็ยังบ่บรรยายบ่ให้เข้าใจเลยค่ะพี่น้องโอ้เป็นคนนอร์เวย์สวีเดนได้จังได <laughs> พี่น้องพี่น้องพี่น้องสิล่ะ ได้อัน เอาสิว่าจังไดล่ะฮือพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะอาก็บ่ว่ากัน <laughs> กันสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ที่อันนี้ของพี่คนไทยเขามาขายนี่ทำเป็นแหวนนะคะ เป็นแจกันดอกไม้เล็กค่ะพี่น้องสวยค่ะพี่น้องค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูขอถ่ายรูปพี่ด้วยนะ
เชิญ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 
เป็น เออเพราะว่าหนูทำช่อง YouTube ด้วยไงพี่ขา
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
เห็นไหม YouTube เราไม่เป็นเลยเธอ
ค่ะ <laughs> นี่ เพื่อนเพื่อนพี่น้องขานี่พี่พี่เป็นพี่เขาเป็นคนไทยละแกอยู่มาอยู่ที่นี่ นานแล้วนะคะนี่พี่เขาทำฝีมือออกมาสวยเลยค่ะ นี่ คนเราที่มีฝีมือ กี่ปีแล้วนะคุณพี่ขา
อ๋อโอเคซักดูเลย
อืม ดู ดอกไม้ทำออกมาสวยเลยค่ะ สวยงามพี่เขามาเปิดบูธขายเป็นงานส้มมาร์ทค่ะ มาเปิดบูธขาย
งานงานคริสต์มาสค่ะ
เอองานคริสต์มาสพี่มาทุกปีใช่ไหมคะ
ทุกปีค่ะ
เออ แต่หนูไม่ค่อยได้เข้ามาที่นี่ทุกปีพี่ <laughs> นี่จะไปเข้างานก็เลยมามาก่อนเวลาหน่อย
ค่ะค่ะ
<laughs> มาเดินดูอ่าขอเข้าไปถ่ายตรงนี้อีกด้วยนะพี่เนาะ มาชมผลงานของพี่เขาดูค่ะเพื่อนๆพี่น้องขา คนไทยเราเก่งจริงๆมีฝีมือนะคะ พี่เขามาอยู่ที่สวีเดนนานแล้ว พี่เขาก็มาเป็นอยู่ที่นี่ค่ะ ดูชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะ พี่น้องค่ะ สวยงามค่ะ เพื่อนๆพี่น้องค่ะมาชมนำกันค่ะ พี่น้องชมชื่นใจ มีฝีมือของคนไทยเฮาทำได้เนาะค่ะเนาะเก่งค่ะ พี่น้องค่ะ อืม เก่งเก่งเก่ง ยอมรับเลยค่ะ เก่งมากๆ ค่ะ นี่มา นี้พี่เจ้าของร้านค่ะ นี่ นี่พี่คนสวยใจดีด้วย เจอพี่เขานานแล้วค่ะ <laughs> ใจดีด้วยค่ะ
ใจดีด้วยอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ คุณพี่ คุณพี่หัดทำกี่ปีคะนี่คุณพี่ว่า
โอ้ยทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่อายุสิบสามแล้วค่ะ
โอ
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสองแล้วค่ะ
้ อุ้ยดูค่ะคุณพี่ <laughs> ตั้งแต่สิบสามจนเจ็ดสิบสองค่ะ
<laughs>
โอ้ยเก่งเก่งมากค่ะพี่ ก็ยังดีถ้าเจ็ดสิบสองบางคนก็หยุดทำแล้วเนาะพี่เนาะ อันนี้งานเป็นงานที่ชอบอืมค่ะ
ค่ะ อ๋องานชอบ ใช่
ค่ะ โอ้ ค่ะ คุณพี่
สุขภาพยังแข็งแรงก็ทำไปจนจน
ค่ะ
ไม่มีแรงอะค่ะ
ค่ะคุณพี่ค่ะค่ะค่ะสู้ไปถ้าเราเราต้องทำตัวให้มีค่าใช่ไหมคุณพี่
ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> เราเกิดมาเราต้องมีค่า
ถูกต้อง
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันหาขายากค่ายากใช่ไหมพี่ อยู่เมืองไทยมันค่ามันเยอะใช่ไหม <laughs> เอ้ยบอกนัวหัวมวนกับคุณพี่เพิ่นค่ะมานะฮัก
นี่อันนี้ อันนี้ไอ้ใบประกาศเอ่อเกียรตินิยมลูก
อืม โอ้ยใบประกาศเกียรตินิยมของคุณพี่โอ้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 โอ
มีสองอัน เขาให้มาสอ้งอัน อันละที่
โอ้ยโชคดีมากๆเลยที่ได้มาชมผลงานของพี่เนาะนี่แหละคนไทยเราเก่งมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนค่ะคันได้มาเบิ่งช่อง YouTube ของแม่จ๋าสวีเดนแล้วก็จังไดก็ฝากชมผลงานกันและกันในเด้อค่ะเด้อคอยไลค์คอยแชร์ออกไปให้เพื่อนพี่น้องต่างๆประเทศเพิ่นได้ชมนำแน่ถ้าผู้ใดเพิ่นมีผลงานก็นี่พี่เพิ่นมาเปิดบูธอืมเพิ่นมาเปิดบูธค่ะพี่น้องเป็นงานกับคันแม่นบ้านเฮากับแม่นงานกาชาดเนาะพี่เนาะ เพิ่นมาเปิดเปิดบูธค่ะพี่น้องค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะให้มาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>